ออกยังจ้ะ
หนึ่ง ดีใจหนึ่งสี่หลี
ป้าพี่โดน
สี่แปด
หนึ่งสี่แปดศูนย์
ออกการแปดศูนย์
หนึ่งสี่เหล็กลาง
เดี๋ยว เบิ้งพี่เป่ารถแล่นมา
ดีใจไหมถืออีหลี
อีหลีดิพี่นนท์เปิดเบิ้ง
หนึ่งสี่แปดศูนย์ก็ต้องเปิดเบิ้งข่อยฟังมาหันนี่
นี่นะผมฟังอยู่
ร้องพื้นก่อนประทันแล้วอยู่สิ
เฮ้ย
I love you ไผ่บูสีเฮาใส่
เบิ้งได้เปียงข่อยร้องพื้นประทันแล้วอยู่
หนึ่งสี่แปดศูนย์ใช่ไหม
ร้องพื้นประทันแล้วอยู่
พี่หมอนเป็นคนปักนั่นน่ะ เทียนพ่อน่ะ
หนึ่ง
อีหลีบ่
สี่
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่
อีหลีบ่
ศูนย์อีหลี
อีหลีบ่พี่ชิตะ ออกยัง
หนึ่งสี่แปดศูนย์
เอาอีหลีอ่ะ
รถได้แรงแล้ว หนึ่งสี่แปดศูนย์
เอา
หนึ่งสี่แปดศูนย์ถึกหรือว่าถึก
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
แปดศูนย์
เอากระเหล็กเทียน
มันมีตันไหมพี่
นี่ไงคะตาม
ฮะ หัวกัน
เอาเดี๋ยววะ
สีได้เฮป่ะเนี่ย
ไป
พี่จี้ซอกินข้าว
ประเทศคือตัวรูเฟสนาแบบ
คือห้อนเนาะบัดนี้
เออ ตอนแรกหนาว
มันคือบ่ถือ
เอาโอ้ยเป็นไดปะปะ
มาแล้วแหละ
เป็นได
กินน้ำส้มไปลูกกินน้ำส้มไป
เป็นได
มันคือบ่ถือ
แม่หน่อยโทรมา ฮัลโหลครับ เลขออกสิบสี่ข่อยสิบสี่เป็นบ่แต่ว่าผลมันคือบ่มา ถ้าสิบสี่ข่อยถือเค้กมาไล่ให้หญิงเลยหนึ่งหมื่นบาท
เอาคือว่าซื้อร้อยเดียว
อีหลีเออเออเพิ่นก็เฮ็ด
เออใส่บักยิ้ม
อีหลีตีสิบสี่เป็นบ่
ว้ายว้ายเลีย
ถามสุดฮอต
ก็ยังคิดฮอดกอดได้ทำทำทำอะไรให้หญิงหมดเลยจ้า
เย้
หนึ่งร้อยบาทละร้อยก็ได้เท่าไหร่หมื่นหนึ่งพอดี
อย่างวะเขาเขาเป็นตัวรอด
เอาแล้วเจ้าคือว่าบ่ถือเจ้าไม่ได้ซื้อเพื่อนเตี๋ย
สิบเจ็ดเนาะ
ฮิตฮอต
โอ้
นั่นล่ะนนท์เดี๋ยวนี้สิบเจ็ดหนูก็เลยไปซื้อสิบเจ็ด
ก็ซื้อเขาปักเทียนมาให้เป่าหนึ่งสี่เนี่ย ซื้อๆเนี่ยที่นี่เนี่ยเมน
เอาก็มันเกิดพ่อนนท์น่ะ
เออ
ลาเป็นคนซื้อมา
แสดงคนถึงน้ำลายด้วยเนี่ย
ถึงน้ำลายอยู่เบื้องไหลสุดเต็มเลย
แม่นบ่
น้องบอกตอนที่จะปักเค้กไปให้พ่อนนท์อะน้องบอกว่าเราต้องเราต้องปักอายุเท่าไหร่ปักสี่สิบเอ็ดหรือว่าปักสี่สิบสอง
เออ
มาที่นี่พี่หมอนเลยว่าเดี๋ยวพี่หมอนปักให้ให้พ่อนนท์อายุสิบสี่
อืม
อุ้ยก็เลยว่าโอเค
จะเป็นสิบสี่หรือสี่หนึ่งก็คือ อันนี้มันมันมาย้ำความว่าเฮ้ยทำไมมาปักสิบสี่ให้เรามันก็เลยอยากซื้อไง
แต่อย่างปักสิบสี่เอ็นบ่ หนึ่งหมื่นบาท
ดีใจว่าถึงได้ซื้อเงินให้ลูก
เดี๋ยวหน่อยลูกดีใจว่าถึงกันซื้อ
พบกันยกขาสไลเดอร์
พบกันอยู่ขากสไลเดอร์อยู่ขากเขาเจอเด้งดึงเด้งดึงเออ สุดยอด
แสดงว่าแม่หน่อยต้องถือกน้ำ
ไปตายว่าถึงสั่งซื้อไง
ป้าป๋าหน้าหลาเลย
ตัวหลอกนะตัวหลอกนะ
ผู้ใหญ่การใช้ถือบ่โทรหาเราเนี่ย
ซื้อสิบเจ็ด
เราถือบ่เราไล่สดแม่นบ่จ้ะพอการใช้ถือซัด
ถึงบ่
ถือบ่ซัด
แล้วอยู่ไหน แกอยู่ไหนตอนเนี้ย
แล้วไล่สดอยู่ในรถเหรอ
หกสี่หนึ่งสี่แปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ หกสี่หนึ่งสี่แปดศูนย์
หกสี่หนึ่งสี่แปดศูนย์
หกสี่หนึ่ง
อันไหนสิบสี่สี่หนึ่งเลย
สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกสี่หนึ่ง
ถือกันได้ก็ได้บ่
ซื้อบ่เป็นบ่ลูก
แต่เราซื้อสี่หนึ่งหรอ
แม่นบ่เดี๋ยวเปิดไล่สดแล้วเบิ่ง
ชื่อถึงอันบ่เนี่ยวะ
แม่นบ่แม่นบ่ถือแม่นบ่
สาธุสาธุ
ถือว่าพ่อ
ศูนย์อ่ะพ่อยังกันใช้เราซื้อแปดศูนย์
ปักหนึ่งสี่พอกบายุคอยคอยว่าที่สื่อหนึ่งสี่สี่หนึ่งอยู่พอนู่นก็พอเอกเกิดไก่กันอายุสี่สิบเอ็ดปีคอยไปสื่อศูนย์หกกับแปดศูนย์
โอ้บ่ถือ
เออเราซื้อแปดศูนย์มันถือดิ
หนึ่งสี่บ่ได้บ่ได้ซื้อนี่ว่าบ่มักซื้อบ่มักซื้อเลขละเก้า
ถูกไหม
โอ้ยดวงดีดวงเด่นหมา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 นบอกแล้วคุณจะมีโชคคุณจะมีโชค ยิ่งให้ยิ่งได้สาธุสาธุ
ถูกรางวัลจริงๆถูกแล้วถ้าถ้าพ่อแหลมดีใจแบบใดก็
สิบบาทเท่าไหร่
เออนั่นใช่นั่นแหละ
โอ้
ดีใจเท่าแหลมดี
มาไลเขามีบ่
ฮะ
มาไลเขามีบ่
โอ้ยเอาอย่าอย่าแก้เอาเอาเอาโอ้ย
โอ้
ถึงเลขยุบไม่มีแต่ว่าเงินให้ลูกโอ้ยดีใจเนาะไม่ได้ถือง่ายๆได้ถือเลขอีหลี
ไอ้ดีเงินเงินซื้อเลขถือไปเลย
เก่าเก่ามันจะเป็นไปได้ตีพ่อ
ไปโยนลงหลุมเขาเนี่ยปั๊บเนี่ยวันทีปั๊บเอียง
แม่กุ้งเป็นได
ถูกค่ะไม่ถูกสิบสี่แต่สูสี่แปดศูนย์
สามตัวตรง
ป้า
โอ้ยไปเฮ็ดหน้าถือเลขแล้วเสียแล้วมันถือ
เบิ่ง เฮ็ดหน้าเฉย
ดูไหม
เดี๋ยวเขาถามว่าแม่กุ้งซื้อเด็กตัวไหนมาย่อบอกเข้าเด็
เออ
อยาก
มาบอกเลย
อยากอยาก
แม่กุ้งซื้อตัวไหน
ไม่รู้คุยกันคนละตัวกับแม่กุ้งแม่กุ้งก็เลยไม่อยาก
อันนี้ว่าเรื่องยังเนี่ย
เราเป็น
ไปไปหาจี้เขาเฮา
วางเงินให้ให้ลูกสาวเบิร์นบ้าง
เวียน
เงินให้ลูกสาวเบิร์นไม่ได้ไปกี้เขาซ้
ขอบคุณเค้กวันเกิดนะครับ
เออยืนรถไม่ต้องเทตู
ก็นั่นแหละครับเอาไว้นั่นแหละ
ไปเอาในถังบ่บ่บ่ได้เอาใส่เจ้ามีถังบ่
ต้องแช่เย็นไว้หรือว่าอะไร
มันก็มีหางมันก็มี
ถังน้ำเจ้ามีบ่
ที่ยังไม่ต้องแข็งเต็ม
มันสิละลายบ่
ไม่มันมันมันอันนี้ได้นะ ถ้าแม่มีถังที่ใหญ่พอใช่ไหม
เข้าใจ
แต่ถ้าเอาออกมานอกก็สิอากาศเย็นกว่ามื้อนี้วันเกิดพ่อเอกค่ะ วันนี้มีเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อเอกนะคะ วันนี้มีเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อเอกค่ะ
ำ
ถ้ามันจะเป็นมันต้องเป็นนานแล้วหนูเปลี่ยน
ไปคู่กัน
ไม่
หมายถึงว่า
จะว่าเซอร์ไพรส์
เพื่อนดีเบิ้งคลิปเหรอติเป็นคนเบิ้งคลิป
เดี๋ยวปากที่ปากแล้วสิได้ยิน
ว่าแปรงสีฟันมันกด
แม่พี่น้อง
ทิ่ม
แม่ใส่ไปเบิ้งคลิปแล้ว
นี่ไง
นอนหน่อยบ่
มันต้องแช่ไหมพี่หมอนดูสิ
มาถึงทั้งเหล็กเลยทั้งเค้กว่ามันเกิดพระเอกสุดยอดเลย
ไม่ใช่ไอ ติมแต่ว่ามันมี white choc อะแม่
ไว้ช่องมันต้องแช่
มันละลายนะ
แต่ว่าอากาศมันเย็นมันบ่ฮ้อ
ค่ะแม่
นานโทรมาแล้ว
ถูกค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ได้ตัวใดบ้านี่ ดีใจด้วยนะคะแม่
เอามาให้ลูกนี่จะเอาไปให้เน่นอย่างคะ
เป็นพ่อการใช่
เออ
แน่นสำคัญก็ลูกสิ
อุ้งอิงครับ
เลี้ยงพ่อ
ตอนนี้คนดูอยู่ สามพันแปดร้อย คนขอกำลังใจจาก เอฟ ซี หน่อย
เอฟซีจ๋าเบิ่งเป็นพยานหน่อยนะเนี่ยมาบอกกันใช่สิเอาเงินให้ล่ะเพราะว่าบอกกันใช่ว่าจะเอาเงินไปให้เน่น
เราต้องเอาธรรมะก่อน
เอาถ้ามาแบบพ่อมันคือว่าเป็นแต่ได้ขึ้นสวรรค์แต่
ยังว่า
มันจะตกนรกเห็นไหม
อ๋อเอามาให้ลูกก่อน
เป้าน้ำเอาไปหน่อยได้ด้วยสัน
โอ้
ไม่น่าจะ
เออไม่หน่อยบอกชื่อนี่แหละ ได้ร้อยเดียว เอาค่อยซื้อเลขเท่านี้เนาะ
เอาโอเค โอเค
ครับ โอเคครับหมานตัว
โอ้มีแต่คนมันๆเลย
ยอดเลย
พี่พี่น้องผู้ใดถือผู้ใดหมานบ่หมานคอมเมนต์มาเนี่ย
มือมันเกิดแล้วน่ะมันออกอันเลขพศเด้เราซื้อบ่ทัน
สองหกไหมหกสองสองหกพศสองหกคนมาออก วันนั้นน่ะซื้อบ่ทัน
ถึกหวยเดี๋ยวว่าดีแต่ว่าเนาะ
ของ
ที่นี่
ของพ่อเอกท่านต่อไปท่าน
ต่อไปของพ่อเอกซั่นค่ะอุ้งอิงบอกแล้ว
เจ็ดมื้อนี้ยี่สิบเจ็ดพอ
กันนั่นละรอบ
งวดหน้า
ต่อไป
เงินนา
รอบต่อไป
เขาว่ารอบต่อไป
วันไหนวันศุกร์
พี่น้องสองศุกร์กับเศร้าเก้าตัว
รอบต่อไป
พี่น้องสองเจ็ด
โมเม นวันเกิดวันที่
คือรอบต่อไป
เอารอบต่อไป เออ
สองเจ็ด
มันจะออกของพ่อเอกว่ามันออกของพ่อนนท์ไปแล้วความหมาย
แมน
สองหกของพอนนท์ไปแล้ว
สองหกต่อไปสองเจ็ด
ต่อไปมันก็จะเป็นสองเจ็ด
อืม
อ๋อมันบอกอีก
อ๋อซั่น
คันเท่าตีต้นนะตีแล้วหลุด
บ่แม่นก็คือฉันง
แล้วก็ไปหาร้อยซื้อไม่ได้บ่เนี่ยสิ่งแล้วมาฝากงานดักมีดักเที่ยวไปเนี่ยเต้อยู่ผู้เดียวไปเนี่ย
สิบีดูสิ
ย่ามูบอก
ปอบสูตร
หอบสูตร
เอาเอาละ
เอาโอเคครับ ให้พี่น้องโชคมัน อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ